ที่สูงอ่ะ ดันไปยืน นั่งไปกับพื้นอะไรคุกเข่ากันอีกแล้ว อายุหน้าเราตากแดดตั้งแต่เช้า ไม่ดูอีก
บ่ได้เห็นนั่นเพิ่นอันนี้ซ้ำเนาะนี่แม่ป้าจัง
ไม่ใช่เลย คนเห็นแก่ตัว นิสัยไม่ดี
มาจะนอนเบิ่ง ระว่างก่อน
เนี่ยทีพวกนี้ไม่บอกให้นั่งหรอก
เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จ เป็น ผู้ถือทอดผ้าไตรพระราชทาน เสด็จจากคณะ ประกอบด้วยพระธรรมกวีวัดราชาธิวาส พระภาวนาภิกวัดพุทธบูชาพระสัตพระนาคสารพระเวที วัดสัมพันธวงศาราม